ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเบาเล็กโดฮานะครับอยู่กับช่องสูตรหลวงปู่ดูไบ Channel นะครับช่องแห่งการแบ่งปันตัวเลขนะครับเพื่อจะนำตัวเลขและสูตรแปลกและแนวทางใหม่ๆนะครับรวมถึงความเชื่อด้วยนะครับมาให้ท่านผู้ชมนั้นได้ตัดสินใจเลือกนะครับนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคาดว่าทุกท่านก็คงจะรู้ผลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตัวผมนั้นติดธุระอยู่นิดนึงนะครับก็เลยอัพคลิปลงไม่ทันนะครับมาดูผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนิดนึงนะครับรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกนะครับห้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์นะครับ เลขท้ายสองตัวล่างก็คือหนึ่ง สี่นะครับ มาดูนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตัวเลขนั้นค่อนข้างที่จะเข้าเค้าของวันสำคัญนะครับของวันพ่อแห่งชาตินะครับ ตัวเลขนะครับที่ผมสรุปตัวเลขท้ายคลิป ก่อนสิบห้าวันนะครับปรากฏว่านะครับเฉียวไปเฉียวมานะครับนั่นก็คือมีเลขหนึ่ง สามกับแปด เก้านะครับ เอาละครับมาดูสูตรที่เข้านะครับท่านผู้ชมนะครับไปดูกันนะครับ และนี่นะครับคือสูตรเป็นตัวเลขสูตรสองตัวนะครับที่เข้านะครับตัวเลขที่ผมให้นะครับมีเลขสาม สี่ สาม สอง สาม สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สามนะครับ เลขที่ได้นะครับก็คือเลขหนึ่ง สี่นะครับเป็นตัวเลขสองตัวท้ายล่างนะครับ มาดูสูตรที่สองนะครับที่เข้านะครับเป็นสูตรตัวเลขน้อยมากนะครับ ตัวเลขนั้นนะครับให้แค่หนึ่ง ห้าแล้วก็หนึ่ง สี่เท่านั้นนะครับเราได้เลขหนึ่ง สี่นะครับซึ่งมาตรงกับตัวเลขสองตัวท้ายล่างนะครับเรียกได้ว่านะครับนำมาเสี่ยงโชคได้แบบง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวเลขชุดน้อยนะครับ แล้วก็มาดูการตีความปกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้นะครับผมให้ไว้นะครับได้เลขหนึ่ง สี่นะครับซึ่งมาตรงกับเลขสองตัวท้ายล่างนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมนะครับเราจะมาคำนวณหาตัวเลขในงวดกันต่อเลยนะครับเป็นการนำสูตรที่เข้านะครับมาคำนวณกันต่อเลยนะครับ เราจะนำสูตรแรกนะครับที่เข้านะครับมาลงในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นได้ตัดสินใจเลยนะครับ เอาละครับไปเริ่มสูตรกันเลยนะครับเราจะได้เลขห้า ห้า เจ็ดนะครับ ในสูตรนี้นะครับเราจะนำเลขหลักสิบนะครับมานับถอยหลังหนึ่งตำแหน่งนะครับเราจะได้เลขสี่นะครับ แล้วก็เลขเจ็ดนะครับเป็นหลักหน่วยนะครับมานับขึ้นไปอีกสองตำแหน่งนะครับเราจะได้เลขแปดกับเลขเก้านะครับท่านผู้ชมดังที่ผมได้วงเอาไว้นะครับ มาดูแผนผังภาพตัวอย่างของสูตรที่เข้านะครับท่านผู้ชมนะครับ เราจะได้ดังนี้นะครับการจับคู่ตัวเลขนั้นเลขสี่สังเกตนะครับมาจับคู่กับเลขสองเลขสี่มาจับคู่กับเลขหนึ่งเลขสี่มาจับคู่กับเลขศูนย์นะครับ ในจุดนี้นะครับในงวดปัจจุบันนะครับเราก็จะได้เลขเก้ามาจับคู่กับเลขห้า เลขเก้ามาจับคู่กับเลขสี่ แล้วก็เลขเก้ามาจับคู่กับเลขห้านะครับเป็นเลขซ้ำเราก็ตัดออกนะครับ มาดูชุดที่สองนะครับเราจะได้เลขสองนะครับสังเกตนะครับมาจับคู่กับเลขสองนะครับ เลขสองมาจับคู่กับเลขหนึ่งแล้วก็เลขสองมาจับคู่กับเลขศูนย์นะครับ ในงวดปัจจุบันนะครับ เราก็จะได้เลขห้ามาจับคู่กับเลขเจ็ดนะครับ เลขห้ามาจับคู่กับเลขห้า เลขห้ามาจับคู่กับเลขสี่นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวเลขที่แนะนำในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นั่นก็คือเลข เก้า ห้า เก้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า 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 สี่ นะครับ ไปต่อกันยาวๆนะครับ ในสูตรนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมคิดว่างวดนี้น่าจะมาอีกนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมมากมายนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับ บุญนำพาเทวดารักษาเหมือนเดิมนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนั้นจงประสบความโชคดีกับสูตรนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลาภลอยไหลมาเทมานะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ